วันนี้มีโอกาสได้ขับรถออกมาแอ่วตังนอกบ้านแน่ วันนี้ไก่น้อยเปิ้นจะปาไปผ่อยายข้างบ้านเก็บเห็ดเฟืองแหมแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง อ้าว เดี๋ยวเฮาต๋ามไก่น้อยไปเลย วันนี้เปิ้นขอดำเนินรายก๋านเอง
เห็ดนะเจ้า นี่ยายซ้อยนะเจ้านี่ เก็บเห็ด
เออ ยายซ้อยเก็บเห็ด ไปผ่อละ
ยัง
เก็บเห็ดเจ้า
ในก๋านอู้หรือก๋านถามของเปิ้นนะ มาจากจินตนาก๋ารของเปิ้นนะเจ้า ตี้เปิ้นอยากจะถ่ายทอดออกมานะเจ้าเนาะ
ทีละช่อง ทีละช่องนะเจ้า มีเห็ดเยอะมากเลยเจ้านี่
น้อยๆ บ่ต้องเก็บมันปี้ ดู ดู ดู
น้อยๆ บ่ต้องเก็บ
ทีนี้แล้ว หมดเลย
เจ้า อันนี้ก็คือเห็ดตี้เฮาได้ตะกี้นะเจ้า ดู นี่ไง โอ้ นี่ทีเท่า ใหญ่มาก มีเห็ดหลายดอกเป๋นสีขาวนะเจ้า เจ้า เห็ดตี้เฮาเก็บนะเจ้า ถ้าใผอยากมานะเจ้า ก็มาตี้เชียงรายนะเจ้า เห็ดเยอะนะเจ้า นี่นะเจ้า เห็ดเป๋นถอดนะเจ้า นี่ อันใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะเจ้า อันนี้ก็คือบรรยากาศบ้านแม่ตังเองนะเจ้า ดู ทุ่งนามีดอกไม้สวยงามสุดนะเจ้า ใผอยากมานะเจ้า เชียงรายเจ้านั่นนะเจ้า อันนี้คือดอกผักบุ้งเจ้า สวยงาม แต่ว่ามันยังบ่เป๋นดอกเตื้อนะเจ้า เดี๋ยวหาดอก นี่เจ้า ดอกสีขาวๆ นี่ ทุกคนเคยเห็นก่อเจ้านี่ หลายต่อหลายดอกนะเจ้า นี่เจ้า สองอันสวยมาก น้องตังบ่เคยเห็นมาก่อนนะเจ้า สีขาวสวยมากเจ้า เนี่ยเจ้า เขาปามานะเจ้า มาแอ่วสุดตี้แล้วนะเจ้า ไปชมคลิปของแม่ส้มด้วยนะเจ้า สำหรับวันนี้นะจะลาไปก่อนนะเจ้า บ๊ายบายเจ้า